หลังจากกิจกรรมการประกวดออกแบบเครื่องแต่งกาย จากเส้นใยสู่ภูมิปัญญา จากภูมิปัญญาสู่อาภรณ์ปี 2556 หรือ Contemporary Fashion Contest 2013 ได้สิ้นสุดลง เราก็ได้ 3 สุดยอดนักออกแบบหน้าใหม่มาประดับวงการกันแล้วค่ะ นั่นคือคุณสตรอง เทวีทิวารักษ์ เจ้าของรางวัลชนะเลิศ คุณรักพงษ์ไรมัทุรพงศ์รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง และคุณพานุพงศ์อินทมนรองชนะเลิศอันดับสองซึ่งนักออกแบบหน้าใหม่ทั้ง 3 คนนี้ ก็ได้รับโอกาสอันดีจากสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม ในการไปศึกษาดูงานด้านแฟชั่นที่ประเทศฝรั่งเศส ประเทศที่เป็นผู้นำทางด้านแฟชั่นของโลก เพื่อเป็นการเปิดมุมมองและวิสัยทัศน์ในด้านแฟชั่นให้แก่เจ้าของรางวัลทั้ง 3 ท่าน ครั้งนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณพานุพงศ์อินทบนรองชนะเลิศอันดับ 2 จากการประกวดครั้งนี้ เกี่ยวกับประสบการณ์ในการไปฝรั่งเศส และทิศทางในวงการแฟชั่นจากนี้ไปของคุณพานุพงศ์ค่ะ
รู้สึกว่าเราตื่นเต้นกับทุกวันที่เราได้ออกไปข้างนอกอะครับคือระบบแฟชั่นของฝรั่งเศสอะมันค่อนข้างที่จะไปไกลจากเมืองไทยแล้วก็อุตสาหกรรมแฟชั่นก็ค่อนข้างที่จะแบบบูมแล้วก็กลายเป็น สินค้าหรือว่าธุรกิจหลักของที่นั่นมันเลยกลายเป็นว่าเราเห็นอะไรต่างๆที่มันต่างจากเมืองไทยเราได้เห็นการซื้อการจับจ่ายหรือ ระบบธุรกิจแฟชั่นที่นั่นที่ค่อนข้างลงตัวมากกว่าเมืองไทยอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบอยากจะนำตรงนั้นอะกลับมาใช้กับ เมืองไทยด้วยแล้วก็งานตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นตัวโอมเนี่ยโอมรู้สึกว่าโอมเริ่มที่จะสนใจในเรื่องของผ้าไทยอยากจะใช้ผ้าไทยมาเข้าร่วมกับการออกแบบของตัวเองอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนกับดีไซเนอร์เมืองนอกที่พยายามพัฒนาในเรื่องของ material ใหม่ๆการนำซิลิโคนมาเคลือบบนผิวผ้าหรือการสร้าง texture ขึ้นจากผ้ามันคือสิ่งที่น่าสนใจแต่สำหรับโอมก็คือโอมเป็นคนไทยโอมได้สัมผัสกับผ้าไทยแล้วมันสามารถที่จะเอาผ้าไทยนั้นมาบวกกับความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองนั้นให้กลายเป็นคอลเลกชันแฟชั่นขึ้นมาเนี่ยโอมว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่น่าสนใจและเป็นสิ่งที่แบบสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองหลังจากไปดูงานที่ประเทศฝรั่งเศสด้วยครับ
เมื่อได้ไปศึกษาดูงานเพื่อค้นหาแรงบันดาลใจไกลถึงประเทศฝรั่งเศสแล้ว นักออกแบบทั้ง 3 คนก็ต้องมาออกแบบเครื่องแต่งกายคนละ 16 ชุด เพื่อใช้ในงานเดินแฟชั่นโชว์ที่สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับนิตยสาร Vogue Thailand จัดขึ้น ภายใต้ชื่องาน Vogue Fashion Night Out ในแฟชั่นโชว์รอบพิเศษ The Contemporalist by OCAC and Special Guest Elohim by Sabrina Gold ซึ่งจะนำชุดที่ออกแบบโดยผู้ชนะการประกวดทั้ง 3 คน รวมถึงชุดที่ออกแบบโดยซาบรีนาโก ดีไซเนอร์ชาวสิงคโปร์ ซึ่งเป็นตัวแทนพันธมิตรจากอาเซียน มาร่วมเดินแฟชั่นโชว์ณบริเวณ Hall of Mirror ชั้น M ศูนย์การค้าสยามพารากอน ในวันที่ 27 กันยายน 2556 นี้ค่ะ
จะบอกว่าโดยส่วนตัวนี้เหมือนแบบชอบสมุดภาพถ่ายของยุคเก่าๆ พวก Irving Penn อะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเราเห็นรูปรูปนึงอ่ะที่เขาถ่ายที่โมร็อกโก เราชอบรูปนั้นมาก แล้วเราเก็บรูปนั้นไว้ในสมุดพ็อกเก็ตบุ๊กของเรา แล้วเราเปิดดูทุกครั้งที่เราจดอะไรอะครับ มันก็เลยกลายเป็นตรงนั้นเนี่ยเหมือนเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เรา research ต่อไปเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายของโมร็อกโก แล้วก็เหมือนการจับมัดผ้าของโมร็อกโกครับมาใช้กับผ้าไทยสำหรับคำนิยามนะครับโอมจะต้องบอกว่าเป็นการที่โอมพยายามที่จะนำผ้าไทยเนี่ย สามารถที่จะสวมใส่ได้ง่ายขึ้นสำหรับยุคสมัยปัจจุบันอะไรเงี้ยเรียกได้ว่าเป็นคอลเลกชันที่พร้อมใส่ เพราะว่าด้วยผ้าไหมของเราเนี่ยมันสวยงามอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยนำมาทำให้มันดูน่าใส่ขึ้น มันจึงเป็นคำนิยามที่พร้อมใส่อะครับน่าจะเป็นคำที่สามารถที่จะแบบ อธิบายถึงคอลเลกชันได้ครับ ลึกๆแล้วความรู้สึกของตัวเองนี่คือแบบตื่นเต้นมาก คือเรามีความคาดหวังว่าแฟชั่นโชว์ครั้งแรกของเราเนี่ยมันจะต้องออกมาดีอะครับ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแรงกดดันเล็กๆ ในตัวเราว่าเฮ้ยเราจะต้องทำให้มันดีที่สุด มันเป็นโอกาสที่ดีกับเราอะไรเงี้ย แล้วเราก็อยากที่จะพยายามทำให้มันเหมือนแบบอย่างที่เราคิดไว้ครับ
ชุดทั้ง 16 ชุดที่ออกแบบในครั้งนี้ ก็ยังคงใช้ผ้าไทยในการออกแบบเช่นเดิมค่ะ คุณภานุพงศ์มีความชื่นชอบในผ้าไหมเป็นอย่างมาก เนื่องจากคุณภานุพงศ์มาจากจังหวัดมหาสารคาม ที่บ้านทำผ้าไหมมัดหมี่ ดังนั้นการออกแบบเครื่องแต่งกายของคุณภานุพงศ์ในครั้งนี้ จึงเน้นการใช้ผ้าไหมเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นไหมลูกแก้ว ไหมพื้น หรือไหมมัดหมี่ สร้างชุดที่มีความสวยงามทั้ง 16 ชุด แต่กว่าจะได้เสื้อผ้าที่มีความสวยงามขนาดนี้ ก็มีขั้นตอนและความยากลำบากในการทำงานไม่น้อยเลยค่ะ
สำหรับ โครงชุดที่ใช้นะครับก็คืออิงมาจาก การแต่งกายของชาวโมร็อกโก แล้วก็เทคนิคหลักๆก็คือการมัดการม้วนการ draping ผ้าบนตัวหุ่นนะครับมันก็เลยเป็นการเชื่อมโยง ผ้าไหมไทยกับการมัดการม้วนการ draping นะครับความรู้สึกที่มีต่อผ้าไทยนะครับต้องขอบอกว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จพระนางเจ้านะครับที่ทรง สนับสนุนในเรื่องผ้าไทยมาโดยตลอดเวลา 50 ปี โอมในฐานะที่ดีไซเนอร์คนหนึ่งเนี่ยโอมรู้สึกซาบซึ้งมาก แล้วก็อยากที่จะใช้ผ้าไหมไทยนี่แหละ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาไทยเนี่ย มาใช้ในการทำงานให้ได้มากที่สุด เพราะโอมรู้สึกว่าการที่เราจะทอได้เซนหนึ่งหรือว่า 10 เซนเนี่ยมันค่อนข้างยาวนาน มันเหมือนกับผ้าไหมอ่ะมันเป็นจิตวิญญาณของคนไทยนะครับ การที่เราใช้ผ้าไทยในการออกแบบคอลเลกชันหรือออกแบบเสื้อผ้านะครับโอมคิดว่ามันเป็นจุดเด่นของดีไซเนอร์ไทยอะครับที่เหมือนกับเวลาเราแสดงงานหรือว่าแฟชั่นโชว์ในเมืองนอกเนี่ยเราจะเป็นจุดเด่นหรือว่ามีความแตกต่างจากดีไซเนอร์เมืองนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยโอมว่าจุดนี้เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่เราควรที่จะแบบรักษาไว้ แล้วโอมก็อยากจะให้คนไทยนะครับได้รู้ถึงคุณค่าของตรงนี้ อยากจะให้คนไทยหันมารักผ้าไทยนะครับ เพราะว่าผ้าไทยมันเป็นผ้าของคนไทย ถ้าคนไทยไม่รักแล้วใครจะรักอะครับ สำหรับความรู้สึกของโอมต่อแฟชั่นเมืองไทยนะครับ เมืองไทยยังขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่มีจุดเด่นในเรื่องของเสื้อผ้าที่มันเป็นตลาด mass อยู่นะครับ ในฐานะที่โอมเป็นดีไซเนอร์รุ่นใหม่ โอมอยากที่จะแบบ ร่วมสร้างร่วมแบบ ปกป้องแฟชั่นที่มันอยู่ในระดับ high-end ของเมืองไทยไว้นะครับ เพราะว่าการที่เราทำเสื้อผ้าตลาดล่างหรืออะไรเนี่ยมันกลายเป็นว่าจุดเด่นตรงนั้นน่ะมันมากกว่าเสื้อผ้าที่มันใช้ความคิดสร้างสรรค์ของดีไซเนอร์นะครับ ผมคิดว่าตรงนี้อมอยากจะรักษาตรงนี้ไว้เพื่อที่จะแบบสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับแฟชั่นไทยในอนาคตต่อไปครับ โครงการ Contemporary Fashion Contest นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้ว แล้วผมก็เป็นหนึ่งในผู้ชนะการประกวดในโครงการนี้ด้วยเช่นกัน ผมรู้สึกว่าเป็นโครงการที่ทำให้ดีไซเนอร์ไทยหันไป รักษาหรือว่าหันไปเอาภูมิปัญญาไทย ไม่ว่าจะเป็นผ้าไทยหรือว่าภูมิปัญญาชนิดต่างๆ ของคนไทยนะครับ มาใช้ในการออกแบบแฟชั่น ซึ่งผมว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากที่เราจะนำสิ่งที่เป็นเหมือนกับภูมิปัญญาของคนไทย ความคิดคนไทย มาใช้มา develop ให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันในรูปแบบของการนำเสนอก็คือการออกแบบแฟชั่นนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจโครงการนี้ ก็อยากจะให้หันไปหาภูมิปัญญาหรือว่าผ้าไทยลองสัมผัส ลองศึกษาดู เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีความพิเศษอยู่ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเราได้สัมผัสแล้วเนี่ยเราอาจจะนึกถึง แรงบันดาลใจบางอย่างที่จะสามารถทำให้เราต่อยอดเป็นคอลเลกชันได้ และในปีนี้จะเป็นปีที่ 4 ของการประกวดนะครับ ก็อยากจะให้น้องๆทุกคนเนี่ย เอาภูมิปัญญาไทยที่เหมือนแบบเราไม่คิดว่ามันจะสามารถที่จะนำมาทำเป็นชุดได้เนี่ยเอามาร่วมกับการออกแบบแฟชั่นดูว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน มันจะทำให้คอลเลกชันนั้นดูน่าตื่นเต้นมากๆเลยครับ
และนี่คือคุณภานุพงศ์อินทมน เจ้าของรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2จากโครงการประกวดการออกแบบเครื่องแต่งกาย จากเส้นใยสู่ภูมิปัญญา จากภูมิปัญญาสู่อาภรณ์ปี 2556 หรือ Contemporary Fashion Contest 2013 มาคอยดูกันว่าเส้นทางในวงการแฟชั่นของเขาจะก้าวไปได้ไกลขนาดไหน ต้องคอยติดตามค่ะ สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม